คุณกำลังรับชมรับฟังคืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนเรื่องหลอนๆโดย เฟิร์มครับบำรุงเส้นผมหนวดเครา add ไลน์เฟิร์มนะครับ สวัสดีครับพี่พี
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับรอฟังพี่ฟังหมีได้เดียวครับหมีสนุกมากฮะ หมีมาที่ผมด้อยเลยฮะ
โอเควันนี้หนึ่งเรื่องครับเป็นประสบการณ์ตรงที่พี่พีไปเจอเจอมานะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัดเนาะเกิดขึ้นที่กรุงเทพนี่แหละสองสี่เก้าเก้าค่ำคืนแห่งบุญ
สองสี่เก้าเก้าคืออะไรนะนัทคิดว่า
อ่าผมคิดว่าเป็นปีพศป่ะ
ถูกต้องแล้วนัทบอกประสบการณ์ตรงพี่แล้วพี่จะอายุเท่าไหร่แล้วอะ
ก็ผมก็ไม่รู้ไอ้ฝนมันพิมพ์มาให้ผมเนี่ย ผมก็คิดว่าพี่แบบเอออะไรเงี้ยเป็นเด็กตอนนั้นอยู่ในสมัยของปุ๊ระเบิดขวดแดงใบเล่อะไรเงี้ย
โอเคเป็นประสบการณ์ที่แม่พี่เล่าให้ฟังเนาะเป็นเรื่องของพ่อพี่
แล้ว โอเค โอเค
เนาะ เรื่องนี้ย้อนไปเมื่อปีสองสี่เก้าเก้าแม่พี่กับพ่อพี่เพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆแต่พี่เคยเล่าให้ฟังว่าครอบครอบครัวพี่อ่ะบ้านพี่เป็นครอบครัวใหญ่เนาะ
ครับ อือฮึ
ก็อยู่ด้วยกัน เพิ่งแต่งงานกันเสร็จปุ๊บเนี่ยก็อยู่กันแต่ยังไม่มียังไม่มีพวกพี่น้องพี่เลย
ครับ
นี่คืนนึงเนี่ย ต้องย้อนไปก่อนว่าสองสี่เก้าเก้าเนี่ยมันยังไม่เหมือนทุกนี้ตัวนี้ถูกไหม
อือฮึ
ทีวี ก็มีแค่ช่องเดียว
ครับ
ต่างๆคือความเทคโนโลยีมันความบันเทิงมันไม่เหมือนทุกวันนี้
อืม
ดังนั้นทุ่มกว่าสองทุ่มสมัยก่อนเนี่ยมันถือว่าดึกละ พ่อพี่กำลังคุยแบบก็คือกำลังจะนอนอ่ะ อ่าพี่อ่ะเอาสองพี่ก็เดินมาเคาะประตู ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก บอกอ่ะประตูทำไมบอก บอกปู่พี่อ่ะเรียกพ่อพี่
อืม
พ่อพี่ก็เดินออกไปคุยคุยธุระแป๊บหนึ่งเสร็จ ก็เดินกลับมา คุยกับแม่พี่บอกเออนี่ ย่าพี่อ่ะไปงานศพตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่กลับเลยอ่ะ
ครับ
อยากให้พ่อพี่ไปดูหน่อยนึง พอพ่อพี่สมัยก่อนเขาจะปั่นจักรยานใช่ไหมแล้วเป็นคือพ่อพี่คือ กับน้องๆน้องๆเขาเพิ่งรุ่นรุ่นเพิ่งยี่สิบกว่าขวบเองไงแต่พ่อพี่ยี่สิบกว่าแล้วไง
อืม
พ่อพี่ไปตามที่ไหนวะ แม่พี่บอกไปวัดนี้สิ พี่ไปพูดชื่อวัดเนาะ
ครับ
วัดเนี่ยห่างจากบ้านพี่ประมาณ ไม่เกินโลประมาณโลนึงอะตีมาโลนึงอะ
อ่า
ถ้าลากลากเส้นแนวตรงจากบ้านพี่ออกจากประตูเนี่ย เลี้ยวซ้ายก็ได้เลี้ยวขวาก็ได้ไปวัดเนี้ยหรือเดินตรงๆผ่านชุมชนผ่านตลาด
ครับ
ก็ถึงวัดนี้ได้เช่นกัน เพราะมีประตูเล็กประตูหนึ่งแต่พ่อพี่เลือกออกทางซุ้มประตู
อืม พี่พีโทษครับพี่พีพี่พีโทษครับพี่พีใส่
ครับผมครับผม
small talk ป่ะ
เปล่า
ถือโทรศัพท์อยู่ใช่ไหม
แกว่ง ถืออยู่
เออเสียงมันเดี๋ยวเดี๋ยวดังเดี๋ยวเบาเดี๋ยวดังเดี๋ยวเบาพี่
แกว่ง แกว่งอยู่เหรอแกว่งไหม
อ่ะอ่ะถ้าอย่างเงี้ยอ่ะพี่พี่อ่าจุดตรงเนี้ยครับดีที่สุดเลยครับไม่รู้ว่า
ฮัลโหล ฮัลโหล
ระยะมือถืออยู่ตรงไหนครับ
นี่คือประชิดหูเลยแหละ
อ่าโอเคอย่างนี้ดีเลยครับพี่
นะมันร้อนเนี่ยบางทีต้องออกนิดนึง
อ่าฮะ
โอเคพ่อพี่ก็เลือกที่จะออกทางซุ้มประตูทางทิศ เดี๋ยวนะ พระเนี่ยหันหน้าทางทิศเหนือใช่ไหม
ครับ
พระประธานอ่ะอ่ะนั่นพ่อพี่เลือกไปทางทิศเหนือ ซุ้มประตูใหญ่ซึ่งไปทางทิศใต้ก็มีซุ้มประตูหนึ่งไงแต่พ่อพี่เลือกไปทางนั้นดีกว่าเพราะว่ามันเป็นถนน พ่อก็จะเลี้ยวออกไปตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเลี้ยวออกไปเรื่อยๆเนี่ย พอถึงอีกประมาณ ห้าสิบเมตรเนี่ยจะถึงซุ้มประตูวัดละ พอพี่มองไกลไปเฮ้ยคนชุดขาวออกจากวัดเต็มเลยอะ ตอนสองทุ่มกว่าสามทุ่มมาเนาะ
อ๋อ
ก็โอ้มางานศพแน่เลย มีคนเดินไปเรื่อยๆเลย พอบอก เออเดี๋ยวจอดถามหน่อยดิว่ามางานศพใครเผื่อเจอแบบเจอญาติอย่างเงี้ยหรือว่ารู้จักญาติพี่อย่างเงี้ย แต่พี่พ่อพี่นี่ด้วยอย่าถามเลยว่ะเป็นมารยาทเดี๋ยวเสียมารยาทอีก เดี๋ยวไปดูเองแล้วกัน แต่ก็ยังมีคนชุดขาวแต่เดินออกมาจากวัดตลอดนะนัด
อืม
พ่อพี่ก็ชะลอชะลอรถแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าวัดไป จากซุ้มประตูวัดเนี่ยบรมมานะฮะจากซุ้มประตูวัด
ครับ
ที่เข้าไปเนี่ยถึงศาลาสวดเนี่ย ประมาณอีกสองร้อย สองร้อยกว่าเมตรสองร้อยห้าสิบเมตรแล้วกันประมาณ
อืม
อดีตเนาะก็ถนนก็เหมือนกับยังไม่เหมือนเจริญทุกวันนี้ก็เหมือนลูกรังอ่ะ
ครับ
ก็ปั่นเข้าไป ปั่นเข้าไปนะสองร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยมีคนเดินสวนออกมาตลอดเลยนะ
อ๋อ
แต่ คนที่สวนออกมาเนี่ย ปกตินะถ้าเดินเป็นกับเพื่อนเป็นกลุ่มเนี่ยเดินยังไง
ก็ เดินกันเดินกันก็ก็ก็ทุกโดนทั่วไปก็เดินคุยกันอะไรเงี้ยครับ
เกาะกลุ่มใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่คนที่เดินสวนพ่อพี่ออกมาเนี่ย เดินแถวเรียงหนึ่งออกมา
ครับ
เหมือนนักเรียนอะเดินเรียงหนึ่งออกมา กลุ่มหนึ่งสี่คนมั่งห้าคนมั่งหกคนมั่งแต่ลักษณะเดินหนึ่งเดินเดินหน้าเรียงแถวออกมาเลยอะ
อืม
แล้วไม่คุยกัน พ่อพี่ปั่นจักรยานเข้าไปก็รู้สึกว่า ทำไมมันไม่คุยกันวะ แต่ก็เอออย่าอยู่ในวัดมั้งอาจจะแบบเดี๋ยวส่งเสียงดังเกรงใจพระหรืออย่างเงี้ยหรือเพิ่งออกจากงานศพอย่างเงี้ยอาจจะอยู่ในช่วงสำรวมเงี้ย
อ่า อ่า
เสียใจหรือเปล่าเงี้ยก็ไม่สนใจเขาก็ปั่นไป
ครับ
ก็มีคนสวนอย่างเงี้ยเดินไปเรื่อยๆเลยเดินไปเรื่อยๆร้อยเมตรผ่านไปครึ่งทางของทางเข้าไปละก็จะมีคนเดินมาตลอดเนี่ยนะครับ
อ๋อ
เขาไม่สนใจปั่นเถอะเดี๋ยวไปถามเองในวัดแล้วกันแต่ไปทางที่ศาลาแล้วกัน อีกประมาณสิบเมตรจะถึงทางเข้าศาลาสวดศพก็ยังมีคนเดินออกมานะออกจากตรงเนี้ยเดินสวนออกมาเงี้ยเดินออกมาเงี้ย
ครับ ครับ
เอาเนี่ยจะถึงละ แต่พอถึงตรงหน้าศาลาสวดศพเนี่ยทางเข้าอ่ะ ประตูปิดหมดเลยนะ
อืม
ข้างในศาลาสวดศพปิดไฟมืดหมดเลย
ครับ
พ่อบอกเฮ้ยอ้าว ปิดแล้วเหรอไม่เจอย่า ช่วงนั้นน่ะเขาเลยฉุกคิดว่าอืม แล้วเมื่อกี้พวกนี้เข้ามาจากไหนวะ
อืม
นัดพ่อพี่หันหน้ากลับไปทางเดิมที่ปั่นจักรยานเข้ามาไอ้สองร้อยห้าสิบเมตรเนี่ย
ครับ
ไม่มีใครเดินอยู่บนถนนเลยสักคนเดียว
อืม
เป็นไปได้ไหมนัทคิดว่า
อืม ซึ่งก็ต้องมีคนหลงเหลืออยู่บ้างแหละอะ
ถูกไหม
อือฮึ
อย่างน้อยไอ้คนสวนจุ่มสุดท้ายเนี่ยไอ้ที่ไอ้สิบเมตรสุดท้ายก็ยังต้องเดินอยู่ถูกไหม
ครับ
แต่บนท้องถนนเนี่ยไม่มีใครสักคนเลยนะ
อืม
พ่อพี่นึกใจกูเจอแล้ว
ครับ
แต่ด้วยความที่เขาไม่กลัวไง เขาอ่ะไม่เป็นไร แทนที่ก็จะกลับเลี้ยวซ้ายแล้วตรงออกไปซุ้มประตูหนึ่ง เขาเลือกที่จะกลับทางเดิมแล้วปั่นจักรยานกลับมาทางเดิม
ครับ
ด้วยความสงสัยว่า พวกนั้นไปไหนหมดวะ แล้วก็มองระหว่างข้างทางตลอดอะนัด แต่มันไม่มีทางไปไหนเลยนะนอกจากเส้นทางทางออกซุ้มประตูใหญ่ซุ้มทางเดียวอะ
อืม
ซึ่งกลับถึงบ้าน ก็เล่าปู่ฟังว่าไว้เจอย่านะ พอเล่าเสร็จปุ๊บก็มาด่าแม่พี่ว่านี่รู้ไหมเจออะไรมาบอกไปวัดเนี้ย ทำให้เจออย่างนี้ ซึ่งคืนนั้นน่ะก็ผ่านไปซึ่งญาติพี่ก็ไม่กลับบ้านตอนนั้นก็กลับมาปรากฏว่าเขาจัดงานศพที่บ้านญาติไง อืมเรื่องก็มีประมาณนี้เรื่องสั้นๆวันนี้
อื ม ครับ ครับ เหมือนท่านไปเจอ ไม่ ไม่รู้เนาะ คือ คือถ้าตามความคิดตอนนั้น น่า น่า น่าจะไม่ใช่คนเนาะ น่าจะเป็นวิญญาณ
ใช่ซึ่ง พี่เคยเล่ากับรายการหนึ่งพี่พูดได้ปะ
ได้ครับ
พี่เคยคุยกับเก่ง
อือฮึ
เก่งยิ่งยศนี่แหละ
ครับ
พี่เก่งมาถามพี่เป็นไงแต่พี่มุมมองของพี่นะ คนที่สวนกับพ่อพี่ทุกคนเนี่ย ดวงจิตพวกนี้ ไม่มีใส่ชุดดำเลยนะครับ
อ้อ
พี่มองว่าพี่บอกว่า อาจจะเป็นดวงจิตที่บริสุทธิ์มาทำบุญตอนกลางคืนนะ
ก็อาจเป็นไปได้พี่ หรือว่าอาจจะเป็น อ่า ทางของเขาหรือเปล่า
ก็เป็นได้เพราะ ตอนที่แม่พี่เล่าให้ฟังเนี่ยคือเราไม่รู้วันนั้นเป็นวันพระหรือเปล่าเพราะมันย้อนไปนานมากอ่ะ
อื ม ๆ ๆ ๆ
อาจจะเป็นดวงจิตที่อยู่ญาติโยมที่เขาอย่างเราทำบุญตอนเช้าถูกปะ
ใช่ครับ
หกโมงกว่าเจ็ดโมงเข้าวัดเขาจะเวลาของเขาไงมาฟังพระเพราะว่าวัดเนี่ยเป็นวัดที่
อืม
ระดับก็ถือวัดใหญ่ในกรุงเทพอ่ะอย่างนี้กัน
อื ม
เออก็มีระดับระดับหนึ่งอ่ะตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์วัดเนี้ย
ครับ
เขาจะมาฟังพระเทศในโลกของเขาก็ได้ไง
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้ อือฮึ
นะ
ครับ
เนาะ
นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเนาะ
สั้นๆเนาะเอาเรื่องนึงไหมสั้นๆประมาณห้านาที
อ่าครับครับ
ได้ปะ โอเค พี่ไม่พูดชื่อวัดแต่น่าจะรู้ เราเอง พ่อแม่พี่เนี่ยเป็นกลุ่มจาริกแสวงบุญจะไปไหว้เจ้าแม่มิ้มกอเหนียวทุกปี
ครับ
เทศกาลเจ้าแม่มิ้มก็จะไปกับกลุ่มทัวร์เขาอะกลุ่มจาริกแสวงบุญเนี่ย แล้วก็ ไปเหมือนกับไปไหว้เสร็จแล้วก็พักตามศาลเจ้ามั่งพักวัดมั่ง ซึ่งอย่างเงี้ยประจำจนกระทั่งขากลับเนี่ยจะต้องแวะที่เนี้ยจังหวัดเนี้ย พักก่อน ก่อนที่จะกลับ แล้วจังหวัดเนี้ย ก็แหล่งมีชื่อเสียงด้าน การช้อปปิ้ง ต่อรู้นะ
อืม
ซึ่ง เนี่ยกลุ่มเนี้ยก็คือไม่ใช่มีเฉพาะกลุ่มพ่อแม่พี่นะมีกลุ่มอื่นด้วยเพราะวัดเนี้ยเขาจะรองรับ พวกจาริกแสวงบุญนู่นบุญนี่ทอดผ้าป่าสามัคคีมาพักวัดนี้ได้เลยเพราะวัดเนี่ยเขา
ครับ อือฮึ
มีจิตในการให้พวกญาติโยมมาพักนะ คือสุดท้ายการพักเนี่ย พ่อพี่โอเคจะนอนละประมาณสี่ทุ่มกว่าแม่พี่ก็โอเคลงมาเก็บของเสร็จละก็ลงไปเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำวัดก็เรียงเป็นหน้าหน้าหน้าตักถูกไหม
อือฮึ
ปรากฏมีห้องแรกอะ มันเปิดถูกแง้มอยู่นิดนึง แม่พี่เออไม่มีคนอยู่มั้ง เลยเคาะประตู กำลังจะเคาะน่ะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จ มีเสียงออกมาจากห้องน้ำ
อืม
แม่พี่อุ้ยขอโทษค่ะโทษโทษค่ะก็เดินถอยออกมา แล้วช่วงนั้นอ่ะ <coughs> ก็มีเพื่อนของแม่พี่อ่ะที่ไปด้วยกันอ่ะ ปวดท้องหนักพอดีก็เดินลงมา เขาเดินเข้าไปอ่ะจะเข้าบอกเฮ้ยมีคนอยู่แม่พี่บอกเขาบอกเออเหรอ เนี่ยเขาปวดหนักมากเลย ปรากฏห้องที่สองหรือสามไม่รู้ออกมาพอดีเป็นนักซิ่มคนหนึ่ง แม่บอกอ่ะมึงเข้าไปก่อนแล้วกันปวดหนัก
ครับ
เพื่อนแม่พี่ก็เข้าไป แม่พี่ก็รออยู่ประมาณ สองถึงสามนาทีละมันนานเกินไปนัก
อืม
ทำไมเขาไม่ออกวะ ก็เริ่มเป็นห่วงเขาเกิดเป็นลมเป็นแรงหรือเปล่าก็เดินเข้าไปเคาะประตู ก็ก็ก็ คุณมีอะไรช่วยไหม เงียบ แม่พี่เคาะใหม่ก๊อกก๊อกก๊อก คุณ มีอะไรช่วยไหม เงียบ แม่พี่ก็นี่จะว่า เฮ้ยเขาเป็นลมหรือเปล่าวะ
อืม
เคาะครั้งที่สามก๊อกก๊อกก๊อกคุณเป็นอะไรหรือเปล่า เงียบ แม่พี่ก็เคาะครั้งที่สี่แล้วบอกว่าคุณขออนุญาตเข้านะ ก็เคาะเสร็จก็ผลักเข้าไปเลย นะ ในห้องน้ำไม่มีใครอยู่สักคนหนึ่ง
ครับ
แม่พี่โอ้โหเจอละเขารู้เลยเดี๋ยวเขารู้เลยว่าเจอละ
อืม อืม
เขาพูดโอเคไม่มีคนอยู่นะ ขออนุญาตเข้านะ เขาก็เคาะอีกทีเนี่ยแล้วเข้าห้องน้ำได้ไปถ่ายเบาเขาแล้วออกมา
ครับ
เขาไม่อยากให้ฟังนะคืนนั้นจนกระทั่งวันกลับขึ้นรถละ เขาก็เริ่มไล่คนในรถฟังละ ว่าอย่างนี้นี้นี้ ก็คุยกันผมนะเขาเลยบอกอาจจะ เมื่อหลายปีก่อนนั้นน่ะ มีน้ำท่วมฉับพลันของตรงเนี้ย คือมาปั๊บเดียวคือท่วมทั้งเมืองอ่ะ
อืม
คือแป๊บเดียวอ่ะ คือสูงประมาณเกือบสองเมตรอ่ะ
ครับ
อาจจะเป็นคนที่อยู่แถวนั้น ติดในห้องน้ำนี่ก็ได้คือจังหวะออกมาหนีไม่ทันอ่ะอาจจะเสียตรงนั้นก็ได้ไง
อื ม ครับ
อืม แม่พี่โอเคอืมก็คือฟังอ่ะก็คือระหว่างทางก็แวะทำบุญก็ ตั้งจิตอ่ะใส่ตู้เสร็จก็ตั้งจิตเผื่อให้คนคนเนี้ย
อืม
เพราะไม่รู้เขาเป็นใครเนี่ย
อืม
เรื่องก็มีประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับ อ๋อ เป็นเรื่องสั้นๆเนาะที่ไปเจอเจอมา
สั้นๆสองเรื่อง
ครับ นะฮะ เอ่อ ขอบคุณพี่พีมากนะครับ นะฮะ เรื่อง สองสี่เก้าเก้า ค่ำคืนแห่งบุญ
โทษทีนะพอดีงงๆดูนี่งงนอน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยพี่ไม่ไม่เป็นไร
เบลอเบลอ
ไม่เป็นไรเลยครับ ไม่เป็นไร ขอบคุณมากๆเลยครับพี่พี
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฟังผีแบบสดๆได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไป